สวัสดีครับแหมผมหมากปรินเองนะครับแหมดีใจจังเลยครับที่ได้มาเจอแฟนๆสีสันบันเทิงติดต่อกันเลย ว้าว
หยุดพี่หมากหยุดหยุดหยุด stop
อะไรเนี่ยคิม
นี่ <laughs> สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะคิมจะมาเป็นพิธีกรให้กับสีสันบันเทิงค่ะ
ไม่เอ้าไม่ได้คิมไม่ได้พี่มาก่อนคิมมาช้าหมดสิทธิ์แล้ว
เฮ้ยมาช้าอะไรเราคิมกำลังปัดขนตาเส้นสุดท้ายอยู่ไงนี่ไง
อือหือจะปัดทำไมสวยอยู่แล้ว
อ้าวก็อยากจะสวยที่สุดให้พี่หมากดูไงคะ ไม่ใช่ค่ะก็อยากจะให้แฟนๆสีสันบันเทิงดูไงคะ อ่ะเรามาเป็นพิธีกรด้วยกันก็ได้ค่ะเพราะว่าวันนี้เราสองคนมีงานเด็ดจะมานำเสนอค่ะ
เอาง่ายๆแบบนี้เหรอคิม นี่จะแข่งกันทั้งในจอทั้งนอกจอเลยใช่ไหมเนี่ยฮะ โอเควันนี้พี่ยอมให้ก็ได้เพราะออกสื่ออยู่เนี่ย มาเรามาเข้าเรื่องนี่ครับจะบอกให้ว่าไม่ใช่ทุกคนที่รอดูนะครับผมเนี่ยก็อยากดูสุดๆไปเลยครับละครเรื่องแอบรักคิมออนไลน์เนี่ย
แอบรักออนไลน์ค่ะ
นั่นแหละครับอ่ะไปดูกันดีกว่าครับสกู๊ปละครเรื่องแอบรักออนไลน์ครับ
ไปกันเลยค่ะ
เตรียมหมอนไว้หลายๆใบเพราะกลัวว่าใบเดียวจะจิกไม่พอสำหรับนิยายโรแมนติกคอมเมดี้แอบรักออนไลน์ที่เขียนโดยร่มแก้วซึ่งผู้จัดคนเก่งแอนทองประสมได้หยิบมาทำเป็นละครเตรียมส่งลงจอในวันพรุ่งนี้รับรองว่ารายชื่อพระนางสองคู่สองรสจะจักกะจี้หัวใจแอนปีเตอร์และคู่จิ้นทะลุจออย่างหมากคิมโดยเรื่องนี้แอนได้กระโดดมาเล่นเป็นสาวเนียบกริบ perfectionist ตัวแม่ไม่เปิดใจรักใครแม้แต่เจ้านายหรือคุณบอสสุดฮอตอย่างปีเตอร์ที่ดูจะเข้าใจเธอมากที่สุดแต่สุดท้ายก็ไปเกิด spark กับรุ่นน้องสุดหล่อไฟแรงอย่างหมากใช้ทั้งแชทออนไลน์และอีเมลภายใต้ชื่อคุณแอบรักตามจีบเพราะไม่อยากเป็นแม่ชีจะแอบกินไก่วัดแต่ดราม่าก็บังเกิดเมื่อสาวเปรี้ยววัยอ้ออย่างคิมเบอร์รี่ที่แพ้เสน่ห์ความดีของหนุ่มหมากสวมรอยเป็นคุณแอบรักแทนงานนี้ต้องมาลุ้นกันค่ะว่าหนุ่มหมากรักแอนหรือคิมกันแน่รับรองว่าเข้มข้นหวานมันเพราะลงตัวทุกคนทุกอารมณ์ทุกฉากดูแล้วอยากจะใช้ชื่อแอบรักกันทั้งประเทศแน่ๆค่ะ
ต่างคนต่างแอบรักอย่างเงี้ยครับแล้วก็ไม่กล้าที่แสดงออกไม่กล้าที่จะบอกอย่างเงี้ยครับมีมีหมากมาเป็นตัวประเด็นที่จะต้องเดินหน้าอะไรเงี้ยครับ
อืม
เรื่องมันน่ารักมากครับแล้วพอที่สุดพอลงตัวเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันสมหวังนะครับ
คู่กัดกันนะครับพ่อแง่แม่งอนก็คนนี้ก็จะคอยหาเรื่องเราตลอดแล้วเราก็แบบ เราก็จะแบบรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยโตกว่าอะไรเงี้ยเราก็ค่อนข้างจะแบบเฉยๆรำคาญเขาอะไรเงี้ยครับผม
แต่งตัวเก่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีความแสบนิดหน่อยมากกว่าพี่แอนค่ะ
อืม น่าจะเป็นน่าจะได้เจอบุคลิกใหม่ของตัวผมของตัวคิม ได้จิ้นกันเอ่ออีกอีกแบบหนึ่งอ่ะอืมก็อีกอารมณ์หนึ่งครับผมก็หวังว่าจะจะประทับใจของคนดูทุกคนครับ
และเรื่องนี้พี่แอนยังเฮละโลกองทัพตัวโจ๊กเพื่อนรักทั้งอ้นสีเออนันต์ตักบริบูรณ์เอกกี้แองจี้จิ๊บทงทงพาคุณผู้ชมไปดูความอลหม่านของโลกโบรกเกอร์หุ้นรวมถึงภาพสวยๆหลาก location ทั้งไทยแลนด์ and เยอรมันการันตีโดยยอดผู้กำกับคู่บุญพี่แอลอัมไพพรค่ะ
ก็คือลองบ้างลองฉีกแบบใหม่ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นอีกอาชีพการงานหนึ่งที่คนอาจจะไม่ค่อยรู้จักแต่แอนก็ไม่ได้เน้นทางอาชีพเยอะนะคะแค่บังเอิญในนิยายเขาเป็นเขาเป็นเรื่องทางนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ก็แต่ใช้เส้นเลือกรักนำก็คิมเขาจะแอบรักหมากหมากเราก็ไปแอบรักหมากปีเตอร์ก็แอบรักแอนแล้วก็แอบรักกันไปมาอยู่อย่างเงี้ยเดี๋ยวลองดูว่าจะออกมาเป็นยังไง
เย้ สกู๊ปสนุกมากเลยค่ะพี่หมาก
แน่นอนอยู่แล้วครับคิมครับละครของเราเนี่ยครบรสรับรองว่าฮากันท้องแข็งแน่นอนครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าตอนนี้นะคะคิมมีข่าวสารพัดรสชาติจะมานำเสนอให้กับแฟนๆสีสันบันเทิงได้ดูกันค่ะ
อืม ว้าวถ้าคิมจะจัดมาขนาดนี้พี่ไม่พลาดแล้วล่ะ
ไปดูกันได้เลยค่ะ
เอาละครับคิมนาทีนี้เป็นนาทีของเราแล้วครับพี่อยากจะตะโกนดังๆเลยนะครับว่าพรุ่งนี้ละครเรื่องแอบรักออนไลน์เนี่ยจะ on air เป็นวันแรกนักแสดงเนี่ยขนกันมาเป็นกองทัพเลยครับ
ใช่ค่ะแล้วเนื้อเรื่องเนี่ยก็สนุกมากแน่ๆเลยค่ะแล้วเราจะมาดูกันนะคะว่าระหว่างเราสองคนเนี่ยใครจะชนะแล้วก็ได้ไปทำงานที่บริษัทของพี่ปีเตอร์และที่สำคัญนะคะขาดไม่ได้เลยค่ะผู้จัดแสนสวยของเราพี่แอนทองประสมค่ะที่ทั้งจัดแล้วก็ทั้งแสดงเองด้วยรับรองความสนุกเนี่ยเกินล้านเปอร์เซ็นต์แน่ๆค่ะ
อืม
<laughs> พี่หมากคะมีอะไรจะพูดอีกไหมคะ
อืมเฮ้ยนี่ พี่ต้องบอกคนนี้ให้รอดูด้วยดีกว่า
บอกใคร
ถ้าอยากรู้รอดูว่าพี่แชทกับใครในวันพรุ่งนี้แล้วกันนะนี่ทุกคืนวันพุธพฤหัสครับแอบรักออนไลน์หลังข่าวสโรนี้ผมไปก่อนแล้วครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนจะไปไหนคะนี่มาลาคุณผู้ชมก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวก่อนแชทกับใครบอกก่อนเอามานี่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็รู้แล้ว
ไม่จะรู้ตอนนี้
ไปดูในละครพรุ่งนี้ดิไปแล้วครับบาย
เอามา ไม่ เอามานี่